พี่น้องเอ้ยยายกีนผ้าส้ม ว่านน้ำท่วมเขาให้นี่ล่ะ อีพ่อพ่องก็เลยเปียงลงสา เปียงลงสา ปลาก็เลยลอยขึ้นมา เบิ่งแน่พี่น้องเดี๋ยวยายกินผ้าไปไว้ <laughs> เปียงน้ำออกแล้วปลาลอยขึ้นมาเป็น ซ้ำพุ่นคือใดบุ ผู้ใดอยากกินปลาตะเพียนก็มาเด้อบาด ปลาตะเพียนต้มปิ้งย่างเด้อบาดนี้เบิ่งดูเขา เขาตะพ้องมุนเอเล่ปลาขึ้นมาเรียนพูน่ะ สิขึ้นบ่ขึ้นเดียว เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องยายกินพาไปเบิ่ง เอ้ยปลาตะเพียนปลาตะเพียนพ่อปิ้งพ่อต้มนี่แหละพี่น้องพูน่ะ เห็นแต่หลังเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พุ่น เฮ้ย มันสิจับได้บ่ล่ะน้ำคือหลายเติบอยู่ อีพ่อพ่องสิว่าพามาจับปลาพี่น้อง
ได้ก็บ่ฟังแน่
<laughs> เพิ่นน่ะตัวอ้วนๆไข่ๆก็มีเด้อ
เข้ากู
เอ้นี่เขาอีพ่อมุนเอเล่บ่ วาย นี่พ่อสิจับเอาปลาพี่น้อง เอ้ย ปลาตะเพียนใหญ่ เห็นตุบเด่นขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะ เนี่ยตัวใหญ่เอากระคู่ไม้ก้อยเอาคู่ไม้ก้อย
ปลาเนี่ยมาหลาย
<laughs> ปลา เจ้ามีแต่อ้วนๆพี่น้องปลาขึ้นจากสาใหญ่เนาะ
บ้าน บ่อึดบ่อยาก
เอ้ย เอ้ยปลา
ปลา
มันกับ
สมบูรณ์
มันสิขึ้นบ่ล่ะเขาอีพ่อ
มันสามมือไม่
<laughs> เอ้ ยน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง
ปล่อยไว้
มีแต่ตัวอ้วนๆ
บ่ขาดสองกะละมังว่ะ
เฮ้ยสิบ่ได้เอาไปปล่อยลงสาอีกติ
เจ็บนี้
แม่นี่โลละห้าสิบบาทพี่น้องผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อนี่มื้อแลงมื้อแลง
เป็นไง
มื้อแลงกินแลงผู้ใดบ้านได้มีแนวกินแลงอยู่บ้านได้กินแต่พ้องมีป่าตะเพียนใหญ่เด้อ แม่มันนี่เข่าอีพ่อ มุนเอเล่เลยวะ แม่ นี่
หลายคักหลายแน่
<laughs> เดี๋ยวไปขายใส่แน่ละอีพ่อเอ้ยบาทนี่
เฮ็ดบ่แดก
ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้เฮ็ดปลาแดกใหญ่ซะบ่เนาะบาทนี่ กิโลละห้าสิบห้าสิบผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อนี่เด้อเบิ่งดูเบิ่งดู ว้าเถอะ นี่นี่ เออเฮ็ดเอาจังสิ เอ้ย
ไงทำไม
เอ้ย บ่เคยพอ ปลาลอยขึ้นจากสาพี่น้องเอ้ย
ขึ้นทำไรเขาคนพร้อมนี่ล่ะ
ขึ้นโพดขึ้นโพ ขึ้นมาทำลายเขามุนเอเล่เขาอีพ่อพ่องสิขึ้นบ่พูดน่ะ แม่นไปเบิดพูดน่ะ เต็มคู่เครื่องคู่แล้วสิเอาไปเทใส่ถังใส่ละนี่
เทิงรถเอาเอาไปเที่ยวใส่มัน เอากินแล้วเขา
นี่เข่ากู ขึ้นบนนอกเข่ากู มีแต่ป่าเห่าเห่าป่าเถิก
เอาอันนั้นมานำเด้อบัด ก็กู้ด้วยนั่นที่
โลละห้าสิบเด้อพี่น้องผู้ใดอยากต้มปลาย่างปลาตะเพียน
ไปก้อนไปก้อนมันไก่
เอ้ยเอาไปไว้รถก่อนพี่น้องเอ้ย มันสิตาย พูดน่ะ